สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาถอนกล้าค่ะพี่น้องถอนกล้าถอนกล้าถอนกล้าดำนาค่ะ เดือนสิงหาแล้วเจ๊ตุ่มยังไม่เสร็จนาอยู่คือหว่านแล้วมันไม่งอกหว่านแล้วข้าวน้ำมันมาน้ำ ฝนตกน้ำท่วมน้ำท่วมเยอะน้ำเยอะแล้วข้าวมันเน่ามันเลยไม่งอก เจ๊ตุ่มก็ต้องได้มาซ่อมแซม อันนี้คือข้าวข้าวหวานข้าวผายเจ๊ตุ่มนะคะ ทีนี้ไม่ไม่มีกล้าก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่เป็นให้มันเป็นกล้าจะได้ถอนไปดำไปแซมไปซ่อมไปแซม นะคะเจ๊ตุ่มถอนกล้านะคะ นี่ถอนเรียบร้อยแล้วช่วงเช้า นี่มาช่วงบ่ายมาถอนต่อ มัดกล้าเจ๊ตุ่ม <laughs> เอาไม่ต้องเงยกันเลยล่ะ มาพี่น้อง วันนี้เจ๊ตุ่มถอนกล้านะคะ ช่วยเจ๊ตุ่มถอนกล้าเด้อ เนี่ยมัดกล้าเจ๊ตุ่ม น้ำมันเยอะตั้งไม่ได้มัดกล้ามันล้ม ถอนกล้าช่วยกันนะคะ จ้างเขาก็มัดสามบาทค่ะ ก็ต้องถอนเอง มัดสามบาทก็ตั้งไม่อยู่ <laughs> อันนี้ถอนเองค่ะถอนเอง กล้าเจ๊ตุ่มงามไหม ใส่ปุ๋ยเอาไว้งามใส่ปุ๋ยไว้ครึ่งเดียว กล้า ข้าวผายข้าวหวานเจ๊ตุ่มหวานข้าวทีนี้มันไม่มีกล้าดำนา ไอ้ที่ทุ่งโน้นน่ะทุ่งโคราชอ่ะ หวานแล้วมันไม่งอกฝนมันตกมาตกมามันเน่า เลยต้องได้ดำ ตุ่มก็เลยต้องเอาปุ๋ยมาใส่ข้าวผายข้าวที่เราหว่านไว้อ่ะ เอามาทำเป็นกล้า นี่ค่ะงามไหมคะ ใส่ปุ๋ยไว้เขียวๆนี่ฝั่งใส่ปุ๋ยไว้นะคะ เนี่ยเจ๊ตุ่มถอนกล้าค่ะ มาถอนกล้าด้วยกันเด้อพี่น้อง มาดูวิถีชีวิตชาวนา ตามติดชีวิตบ้านๆของเจ๊ตุ่มนะคะ นี่ค่ะถอนกล้า เนี่ย ถอนรอยไว้ก่อนโอ้ยขี้โคลนมันเยอะ ต้องรีดรีดตีก็ไม่ได้ตีมันก็ไม่ออก ต้องเอามือรีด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 ขี้โคลนออกออกจากกล้ากล้ามันลากยาวแล้ว โคลนมันเยอะด้วยเนี่ย เจ๊ตุ่มถอน ถอนก็เรียงเรียงกันไว้ แดดด้วยนะคะวันนี้แดดด้วยพี่น้องแดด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  มัดกล้าเจ๊ตุ่ม <laughs> คุณสามีบอกว่า โอ้ยมัดมันใหญ่เกิน มันอุ้มลำบากว่ะ โอ้ยเจ๊ตุ่มก็ทำมัดน้อยไม่เป็นเนาะ ชมทุ่งข้าว ข้าวสวยข้าวงามลมกำลังพัดข้าวงามเลยพี่น้อง วันๆไม่ชมอะไรหรอกชมทุ่งนาไปก่อนนะคะหน้านี้ก็ชมทุ่งไปก่อน ตามติดชีวิตบ้านๆของเจ๊ตุ่ม อืมเสียงปลา เนี่ย ชมมัดก้าเจ๊ตุ่ม ถอนกล้ากันค่ะมาถอนกล้าช่วยน้อยพี่น้อง ทำนาเดือนสิงหาแล้วยังไม่เสร็จเลย ถอนกล้าค่ะวันนี้ถอนกล้าถอนกล้า ถอนกล้ากันค่ะ เจ๊ตุ่มก็ทำงานอีกเหมือนเดิมแหละค่ะ ถอนกล้าค่ะถอนกล้า ถอนกล้าช่วยกันนะคะพี่น้อง ยังไม่เสร็จค่ะ ถอนกล้ากันนะคะนี่กล้าเจ๊ตุ่มงามไหม งามมากเลยนะ ถอนมันมัดใหญ่ๆอย่างนี้แหละ มันถึงจะนาน มันถึงจะ ถึงจะนานได้ได้ขึ้น <laughs> เอามัดมัดใหญ่ๆจุใจอย่างนี้แหละดีแล้ว ข้าวใส่ปุ๋ยกล้าใส่ปุ๋ยกำลังงามเป็นข้าวหวานใส่ปุ๋ย กำลังงามเลยค่ะ เนี่ยเจ๊ตุ่มถอนแล้วโอ้ยฝนก็จะตกแล้วพี่น้องฝนตกทุกวันเลยช่วงเนี้ย ช่วงเย็นๆมาฝนก็จะตก ฟังเสียงกบเสียงเขียดด้วยนะคะ ถอนกล้าค่ะถอนกล้าห้าโมงแล้วเจ๊ตุ่มยังถอนอยู่นะ เนี่ยถอน ถอนช่วง ช่วงเช้า ได้สิบกว่ามัดก็ได้ไปส่งสการ กลับมา ข้าวเจ้า กลับมาก็มาถอนอีก พักกลับจากส่งสการก็มาถอนอีกสิบมัด งามบ่ค่ะงามบ่กล้าค่อยอ่ะงามนะคะงาม โน่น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 ใส่ปุ๋ยไว้เขียวงามเลยเนี่ยนะนะนะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดด้วยนะฝนตกทุกวันเมื่อคืนก็ตกเมื่อตอน ตอนบ่ายก็ตกเนาะ ตอนบ่ายเมื่อตอนบ่ายก็ตกเมื่อคืนนี้ก็ตก ฟังเสียงกบเสียงเขียดค่ะ ทุ่งนานี้อยู่ขอนแก่นอยู่ติดบ้านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ